สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวหมอนนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศตอน ยามบ่ายๆนะครับ บ่ายสามโมงสามโมงกว่าๆนะครับ ก็มาเลี้ยงควายนะครับ อยู่ข้างๆทุ่งนานี่แหละครับ เขาก็กำลังสุกนะครับพี่น้อง ปล่อยควายออกมากินหญ้า ยามบ่ายๆปล่อยเพื่อนออกลงนอนน้ำนะครับ เพราะวันนี้อากาศร้อนร้อนเป็นพิเศษเลย ร้อนสุดๆเลยนะครับมื้อนี้ จากที่ฝนตกมาอย่าง ยาวนานเกือบอาทิตย์สองอาทิตย์ ตอนนี้ก็เริ่มแดดแล้ว แดดให้พี่น้องเฮาเกี่ยวเขานะครับผู้ลังคนเขาก็ เขาเพิ่นก็สุกแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาข้าวนะครับข้าวเบียร์หรือข้าวเจ้าดอก็ ร้อยแปดสิบแล้วนะครับตอนนี้ ขึ้นขึ้น ขึ้นมือละห้าบาทนะครับ ถือว่าราคาดีอยู่ ทางควายช่วงบ่ายๆมากับ โอ้เพิ่นกระแลนสุดๆเลยสาวน้อย มีเพื่อนมาด้วยนี่คือหมี หมีมาเลี้ยงด้วยนี่นะครับหมู นะครับควายก็กินหญ้านะครับ จากหน่อยสักอาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆก็น่าจะกว้างขึ้นนะครับเพราะว่า เขาก็เริ่มสุกแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว ผู้ลางคนเพิ่นก็เกี่ยวแล้วนะครับราคาก็ถือว่า โอเคอยู่เด้อปีนี้เด้อข้าวเจ้าดอนะครับ ไปไปไปยับขึ้นไป มากินแท้ๆได้แคมเข่านะ ไปไป ก็ปล่อยให้เพิ่นกินจังหลังจากที่อยู่คอก เพิ่นแดดเพิ่นฮ้อน ก็ปล่อยเพิ่นออกมาสุก นอนน้ำนะครับ เอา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  ห่าวแท้ๆได้กินหญ้าเนาะ ไปไปเล็มเด้อ ก็เลี้ยงจังน้อยก็ ประมาณห้าโมงก็เข้าคอกนะครับ เข้าคอกก็กินฟาง เลี้ยงเป็นเวลา ช่วงเช้ากับ ช่วงบ่าย บางมื้อก็บ่ค่อยได้เลี้ยงหรอกครับตัดหญ้าในสวนแต่ช่วงนี้ช่วงนี้ขี้คร้านแดดก็เลยบ่ได้ตัด เลยต้องเลี้ยงเอานะครับ ว่ามันฝนบ่ได้ตกเรามีพอได้ย่างได้เลี้ยงได้ ถ้าฝนตกก็ บ่ได้ออกคอกนะครับอยู่แต่ในคอก ไปไปไปขึ้นไป คุณขึ้นไป นี่แหละครับบรรยากาศบ้านเฮาช่วงบ่ายนะครับอากาศถือว่า ดีพิลึก โปร่งท้องฟ้าโปร่งใสเลยนะครับ อัปเดตวิถีชีวิตบ้านเฮานะครับ ควายก็มีแต่อยากลง กินแคมข้าว หญ้าบ่อึดทั้งเทิงเพิ่นก็บ่อยากกิน เพิ่นอยากกินแข้งเขาครับพี่น้อง มักแท้ๆนะครับแคมเขาแซ่บ อีกไม่นาน พวกเองก็จะได้กินแล้ว นี่นะครับข้าว เขาก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ เริ่มเหลืองให้เห็นแล้ว อีกจะน้อยก็สิได้เกี่ยวนะครับ ถ้าเราได้เกี่ยวเขามันก็ บ่ลำบากแล้วล่ะครับเลี้ยงควาย ผูกไว้ก็ได้ แต่ตอนนี้ยังบ่ทันมียังบ่ทันได้เกี่ยวก็เลยต้อง ลำบากนิดนึงนะครับ ช่วงฝนกับหญ้าในสวนก็บ่อยากปงเพราะว่าฝนตก ฝนตกดีหลายเพิ่นก็บ่อยากเกิดนะครับหญ้าแต่เดี๋ยวนี้แดดเริ่มแล้ว ใส่ปุ๋ยฝนก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับหญ้า นะครับ บรรยากาศนะครับอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ วันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามที่เบิ้งนะครับรับชมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวหมอนนำเด้อครับเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับสวัสดีครับ